สวัสดีครับ ผมศิระครับ และในวิดีโอนี้ก็จะพูดถึงการต่อ USB กับกล้อง Sony แล้วเกิดปัญหาว่า พอเสียบ USB ปั๊บ จอนอกที่ต่อผ่าน hdmi เนี่ย ดับไปนะครับ ทั้งที่ตอนแรกใช้ได้ดีอยู่ อันนี้ก็ต้องอธิบายก่อนว่า เวลาเสียบ USB กับกล้องไปเนี่ยมันคุยกันด้วยหลายภาษานะครับ ถ้าเราเสียบ micro USB หรือว่า usb-c เนี่ย มันจะคุยกันด้วย pc remote ซึ่งใน pc remote เนี่ยสามารถที่จะสั่ง record ได้ ปรับค่า ISO shutter speed ได้นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของ pc remote เนี่ยก็คือมันไม่สามารถที่จะปล่อย hdmi out ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ in-body image stabilization ได้นะครับ ก็เลยเป็นเหตุว่าเมื่อเสียบ USB เข้าไปปั๊บ จอนอกดับ เพราะมันคือข้อจำกัดของกล้องนั่นเอง ทีนี้มันมีอีกโปรโตคอลหนึ่งมีอีกภาษาหนึ่งที่มันคุยกันด้วยการใช้สาย multi นะครับ สาย multi เนี่ยจะหน้าตาคล้ายกับ micro USB มาก แล้วก็พอร์ตบนกล้องก็คือพอร์ตเดียวกันเลยนะครับ เสียบเข้าที่ช่องเดียวกันเลย โดยที่ตัว multi เนี่ยมันจะยาวกว่า micro USB นิดหนึ่งนะครับ อาจจะสับสนกันได้ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้งาน hdmi out ได้ ใช้งาน ibis ได้นะครับ แต่ว่า โปรโตคอล multi เนี่ย มันทำได้แค่สั่ง record สั่งโฟกัส สั่งซูมนะครับ ไม่สามารถที่จะไปสั่งปรับ ISO ปรับหน้ากล้องปรับ shutter speed เนี่ยปรับไม่ได้นะครับ ก็เป็นข้อจำกัดที่ต้องเลือกนะครับว่าถ้าอยากจะใช้จอนอก ก็ต้องเลือกที่จะไม่ ต้องเรียกว่าต้องแลกมาที่จะปรับค่าหน้ากล้องไม่ได้ แต่ก็ยังสั่ง record ได้นะ สั่งซูมได้นะครับ ถ้าเป็นเลนส์ที่มี power zoom เป็นซูมไฟฟ้าเนี่ยก็ยังสั่งได้ หรือว่าจะสั่งเป็น image clear ก็ยังซูมได้นะครับ แต่ว่าปรับหน้ากล้องไม่ได้ หรือถ้าจะปรับหน้ากล้องก็ไม่สามารถที่จะใช้ hdmi out ได้ ใช้ ibis ไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอในวันนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ